เมี่ยงปลาทูเป็นเมนูปาร์ตี้ ชอบน้ำจิ้มถั่วค่ะนัวมากหอยแครงเด็ดหอยแครงลวกอ้าว สวัสดีค่ะกินจุ๊บจิ๊บนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเมนูนะคะเมี่ยงปลาทูเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็นเมนูปาร์ตี้ที่นอกเหนือจากชาบูและหมูกระทะนะคะโดยเมนูเมี่ยงปลาทูนี้นะคะเราจะกินกับอะไรก็ได้ที่เราชอบเช่นกุ้งต้มหรือหมูต้มนะคะโดยน้ำจิ้มของเราวันนี้สาวแซ่บๆอย่างเราก็ซีฟู้ดแน่นอนค่ะและอีกน้ำจิ้มหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะก็จะเป็นเมนูน้ำจิ้มที่ใส่ถั่วและใส่ไข่แดงต้มค่ะเอาแต่ไข่แดงนะคะแต่ถ้าใครอยากกินไข่ขาวด้วยก็ได้นะคะใส่ลงไปได้เลยแต่นี้เราจะใส่แต่ไข่แดงแล้วก็ถั่วนะคะถั่วคั่วบดนะคะบดละเอียดเลยนะคะมันจะได้ดูนัวๆไปกับน้ำจิ้มไปเลยใส่ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินถั่วที่แบบว่าให้ได้เคี้ยวก็เอาแค่ทุบพอหยาบๆก็พอนะคะต่อไปก็เป็นเวลาที่เรารอคอยค่ะรับประทานวิธีรับประทานนะคะเราจะกินกับผักอะไรก็ได้นะคะผักชีผักสลัดผักกาดหอมเอาที่เราถนัดเลยนะคะหรือจะเป็นผักกะหล่ำต้มหรือว่าเป็นใบคะน้าต้มก็ได้นะคะแต่ว่าเราถนัดผักสลัดค่ะกินสบายๆแล้วก็หยิบเส้นขนมจีนขึ้นมานิดนึงขออนุญาตใช้มือนะคะนี่ล้างมือแล้วนะคะแล้วก็วางไว้ก่อนปลาทูจ้าปลาทูตัวใหญ่ๆโตๆเลยเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มเอาลองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะที่ไม่ได้ใส่ถั่วนะคะนี่คำใหญ่ๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะอร่อยพูดไม่ได้ค่ะเต็มปากเต็มคำเดี๋ยวมันจะทะลักออกมานะคะเส้นๆจะออกมาหมดเลยเดี๋ยวปลาจะออกมาว่ายข้างนอกนะคะตอนนี้เรามาลองเป็นผักชีมั่งที่ขนมจีนเอากินอะไรดีกุ้งต้มอันนี้ต้มแล้วนะคะกุ้งต้มอันนี้ลองเป็นน้ำจิ้มถั่วที่เราใส่ถั่วกับใส่ไข่แดงราดลงไปเลย อร่อยขออนุญาตใช้คำพูดของพี่โทเล่นะคะ <laughs> เต็มปากเต็มคำกุ้งเด้งมากกุ้งนี่ไม่ต้องต้มนานมากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมันจะเหนียวไปเอาแค่พอเด้งๆต่อไปก็ สำคัญดีกว่าชั้นมาจ้าขอชิ้นใหญ่ๆหน่อยค่ะชิ้นใหญ่ๆไม่มีก็เบิ้ลเลยค่ะ2ชิ้น2ชิ้นเลย2ชิ้นนะเอาน้ำจิ้มถั่วชอบน้ำจิ้มถั่วค่ะนัวมาก ทำซ้ำแบบทวินเลยค่ะอ้าว เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะอร่อยมากเมี่ยงเนี่ยเราจะกินกับหมูยอก็ได้ไก่ต้มก็ได้นะคะส่วนปลามันไม่จำเป็นต้องเป็นปลาทูก็ได้ถึงเราจะใช้คำว่าเมี่ยงปลาทูเราใส่อะไรได้หมดหอยแครงเด็ดหอยแครงลวกแนะนำเลยนะคะกินกันต่อค่ะ อร่อยกำลังอร่อยเลยนี่นะจ๊ะ3อย่างรวมมิตรไปเลยจ้า จัดไปกุ้งตัวโตๆหมูนี่จ้ะเต็มอุ้ยมีไข่ติดมาด้วยอ่ะนี่จ้ะดูเข้าได้ไหมมาดูกัน อ้าว เต็มปากมาก อันนี้เป็นรายการมาชวนกันกินนะคะ ไม่ดราม่านะคะกินมาค่ะกินไปเรื่อยๆ เริ่มหิวกันแล้วหรือยังคะน้ำลายสอหรือยังคะมาค่ะกินกันต่อถ้าหิวแล้วไปจากตลาดขออีกรอบนะคะกุ้ง ตัวใหญ่มากจีนเกือบลืมขนมจีนถ้าใช้เส้นหมี่หรือเส้นเล็กอะเวลาไปลวกเอาขึ้นมาคลุกกับน้ำมันกระเทียมนะคะโอ้โหหอมอร่อยเด็ดมากบอกเลยแนะนำเส้นหมี่กับเส้นเล็กลองทำดูหนึ่งคำ จัดไปเน้นๆกุ้ง นี่นะคะไข่ที่เหลือไว้กินได้เหมือนกันค่ะอย่าไปทิ้งกินเข้าไป น้ำจิ้มก็กินได้ของดีๆทั้งน้ำผักก็มีประโยชน์นะคะแซ่บค่ะแซ่บปากเบิร์น อาหารไทยกินแบบเกาหลีก็ได้นะจ๊ะมาดูกัน เมนูนี้นะแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าเบื่อชาบูเบื่อหมูกระทะเมนูเมี่ยงปลาทูซึ่งเราจะกินกับอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราชอบเลยกุ้งหมูปลาไก่อะไรได้หมดเลยค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะไปกินต่อแล้วจ้ะบ๊ายบาย ยังแซ่บไม่พอ ขอ แซ่บซื้อ